สวัสดีค่ะ วันนี้ลำชีหนูนาฟาร์มจะมาสาธิตวิธีการต่อท่อให้น้ำหนูอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นการใช้ท่อ พี วี ซี ค่ะ แล้วก็เป็นจุกก๊อก แล้วก็ เติมโดยการใส่น้ำในขวดเบียร์นะคะ เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้กำลังทำเลย เจาะรูด้านล่างของบ่อ แล้วก็ใส่ท่อเข้าไป ท่อที่ใช้เป็นขนาดเท่าไหร่คะ พ่อ
อืม
ท่อที่ใช้ท่อ พี วี ซี เนี่ยขนาดเท่าไหร่
หกหุ่น
เป็นท่อหกหุ่นนะคะ แบบเหล็กอะ
เล็กกว่าหกหุ่นนะครับ
เหล็กนี่เขาเรียกว่าอะไร
เล็กงอ
เป็นเหล็กงอนะคะ ท่อขนาดหกหุ่นค่ะ อันนี้เราเจาะรูไว้แล้วนะคะ เราก็เลยทำง่ายเนาะ ใครที่เลี้ยงหนูเยอะๆก็ใช้วิธีนี้ก็เป็นการ ประหยัดเวลานะคะ ในการที่เราจะต้องคอยเปลี่ยนน้ำเนาะ ข้อดีของท่อแบบนี้อีกแบบหนึ่งก็คือหนูไม่ขี้ใส่นะคะ รูมันเล็กเดี๋ยวจะถ่ายข้างในให้ดู ว่าด้านในมันเป็นอย่างไร นี่ โอ้มืดจังเลย มืดมาก โอเคเราก็ดูไปข้างนอก มันไม่เห็นเนาะ นี่ค่ะ
ใช้มือเลย
ง่ายมาก โบกปูนเข้าไปให้ได้ระดับองศา เดี๋ยวด้านในจะถ่ายเป็นภาพไว้ให้ดูพร้อมๆกับคลิปนี้นะคะ ทำยากไหมคะ คนทำทำยากไหมคะ
อืมไม่ยากหรอก
เอ่อ
ใช้มือเลยง่าย
สัมภาษณ์ไม่ค่อยได้เรื่องราวนะคะ เพราะว่า อายค่ะ คนทำอายไม่กล้าพูด ก็โบกให้แน่นนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราใส่น้ำเข้าไปมันจะได้ไม่ไหลออกมา ไม่ซึม เราฉีดน้ำทำไมคะ
ที่น้ำให้มันติด
เราฉีดน้ำให้มันติดค่ะ มาแล้วค่ะ ขวด อันนี้เป็นขวดที่เราจะเอามาใส่นะคะ ตอนที่มันเริ่มจะแห้ง ก็
อืมครับ
ทดลองด้านใน
มืดเลย
ใช่ ค่อนข้างมืด อืม ชุดนี้เหมือนไม่ผ่านการซักมาหลายปีนะคะ
ลงปูนด้านใน
ก็เราอุดปูนด้านนอกแล้วเราก็ต้องอุดด้านในด้วยนะคะ ตรงขอบๆเหมือนกันนี้แหละค่ะ ด้านทางด้านในและด้านนอก แล้วก็ใส่ขวดลงไปแล้ว นี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็รอให้แห้งนะคะ บรรยากาศฟาร์มของเรานะคะ มีกอไผ่อยู่ด้านหน้า และเราก็มีสระ มีต้นไม้นิดหน่อยค่ะ เพิ่งเริ่มปลูก ใครอยากจะแวะมาเยี่ยมชมฟาร์มก็มาได้นะคะ หน้าฟาร์มของเรามีป้ายด้วย เพิ่งติดเมื่อวานสดๆร้อนๆ นี่ค่ะ ฟาร์มเราอยู่ทางเส้นมาลำชีนะคะ ตรงข้ามกับศูนย์ เอ็ม จี นะคะ จะมีคลองชลประทานนะคะ ชื่อว่าทางมาบ้านหนองเหล็ก เราขี่มาจนเกือบสุดซอยเลยค่ะ จะเจอต้นไผ่ด้านหน้า แล้วก็ป้ายฟาร์มของเราวันนี้ลำชีหนูนาฟาร์มขอบคุณมากค่ะ